สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขออภัยครับ เสียงจะแห้งๆนิดนึงพอดีอากาศหนาวอีกแล้วนะครับ อืม โอเค ทีนี้ ผ่านตรุษจีนมาแล้วนะครับ วันที่ผมพูดนี่คือวันปีใหม่ ก็คือ Happy New Year ของ Chinese New Year นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้จะ ประกาศโปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ นะครับ มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะกินระยะเวลาประมาณ สิบ วันนะครับ ก็คือ ลดค่าครูให้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมลดอีกแล้วล่ะ เพิ่งลดไปเอง เมื่อต้นปีกับปลายปีใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้ลดเพื่อตรุษจีนนั่นเองนะครับ เพราะพอดีผมเนี่ยเป็นมีเชื้อสายจีนด้วยนะครับ ก็เลยมันเป็นวันสำคัญของเราอะมันเป็น Happy New Year เข้าใจไหมครับ ก็เลยโอเค ลดให้อีกนะครับ แต่แค่ สิบ วันเท่านั้นนะครับ อ่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับ ตามจริงมัน ยี่สิบเอ็ด พอผมประกาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือ สิบ วันเนาะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นครับ วันสุดท้ายเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ ราศีมีนลัคนามีนเนี่ยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดหน้าของอิทธิพลของดวงโลกนะครับ ก็คือดวงโลก ส่งอิทธิพลอย่างไรกับดวงชะตาของคนเกิดราศีมีนลัคนามีน เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ โอเค เรามาดูจุดกำเนิดกันก่อนนะครับ ของคนราศีมีนก็คือตนุอยู่ทางทิศ ขวามือเยื้องไปจากทิศเหนือแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นปลาสองตัวว่ายทวนน้ำกันนะครับเคยบอกไปแล้วนะว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนจุดนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลา โอเค เรามาดูกัน อันนี้มาคลิปสั้นๆเท่านั้นนะครับ อิทธิพลของดวงโลกเนี่ยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าคนราศีมีราศีมีนเนี่ยนะครับ อิทธิพลดวงโลกก็คือราศีเมษนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ราศีเมษคือ ราศีของดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองไทยด้วย ถามว่าทำไมเป็นดวงโลก คือ ผมก็ไม่ทราบนะว่าดวงโลกทำไมถึงเป็นราศีเมษ แต่คิดเอาว่านักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับ คิดว่า ตัวเองเนี่ยนะครับเป็นราศีเมษเพราะเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นฤดูร้อนไอ้คือของไทยเนาะเราเอาของไทยเป็นหลักนะอ่าก็คือฤดูร้อนคือวันที่สิบสามครับสิบสามเมษายนเนี่ยดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษหนึ่งประมาณ ลิบดายังไม่ถึงหนึ่งองศาด้วยซ้ำนะครับก็คือวันที่สิบสามนั่นเองก็เลยกลายเป็นว่าตามจริงมันจะมีสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วแต่เนาะอ่ามันไม่ มันไม่ตายตัวแต่เขาเอาแค่ว่าคำนวณดูว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษเนี่ย ศูนย์องศาหนึ่งลิบดาอย่างเงี้ยครับอ่าก็คือราศีเมษเป็นวันนั้นเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนทุกหนึ่งวันพอดีนะครับดังนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเที่ยงตรงมากหนึ่งวันต่อ หนึ่งราศีเขาเรียกว่าหนึ่งองศานะครับหนึ่งองศาต่อหนึ่งวันพอดีเลยอ่านะครับดังนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ราศีมีนแล้วจะเข้าราศีเมษเนี่ยเราจะรู้ทันทีนะครับก็ประกาศสงกรานต์ขึ้นมานะครับก็คือ เดี๋ยวเราจะได้เห็นใน เมษายนนะครับก็คือช่วงสงกรานต์ผมไม่แน่ใจว่าผมจะมาอธิบายไหมแต่ว่า ถ้าเผื่อไม่ติดอะไรผมจะอธิบายเนาะอ่าว่า ใครเอ่ยเป็นตำแหน่งโลกาวินาศบ้างดวงดาวนะครับอ่าก็ตัวเองก็จะเป็นโลกาวินาศไปหนึ่งปีนะครับประมาณนี้อืม ทีนี้นะครับดาวพฤษฎีนะปีนี้นะดาวพฤษฎีดาวประจำตัวคุณนี่แหละเป็นโลกาวินาศนะครับกำลังจะหมดแล้วนะวันวันประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษายนนะครับมันบอกไม่ได้อะเอาประมาณว่าสิบ สิบห้าแล้วกันนะครับประมาณสิบห้าเมษายนนะครับก็จะหมดแล้วเนาะประมาณนี้โอเคสู้ๆทีนี้นะครับเรามาดูอิทธิพลของดวงโลกเนี่ยนะครับราศีเมษเนี่ยเป็นภพกระดุมพระของคุณถือว่าโชคดีมากเพราะคุณเนี่ยเป็นภพวินาศนะอ่าคุณเนี่ยเป็นภพวินาศของราศีเมษก็คือดวงโลกนั่นแหละเป็นวันสิ้นสุดเป็นสิ่งที่มันสิ้นสุดจบสิ้นนะครับการพังทลายการแตกสลายการจุดจบนะครับคือราศีมีนราศีมีนเนี่ยจะมีอำนาจในการทำลายล้างเพื่อให้เกิดเริ่มต้นใหม่แต่อังคารเองก็มี หมายถึงราศีเมษเองนะครับก็จะมีการทำลายล้างได้เหมือนกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ คือวงกลมเนี่ยจำไว้ว่ามันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับจุดสิ้นสุดกับจุดเริ่มต้นเป็นจุดเดียวกันได้นะครับอ่าอย่างเช่นราศีมีนตนุอยู่ตรงนี้อ่ะก็คือจุดจบของราศีเมษเข้าใจไหมครับอ่าอะไรประมาณนี้ครับจุดจบของคนราศีมีนก็คือราศี กุมถูกไหมครับเห็นไหมมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยตัวเดียวกัน เพราะว่าอะไรครับอย่างเช่นเราเอาตนุเป็นราศีมีนใช่ไหมราศีสิ้นสุดจะเป็นวินาศถ้าราศีเมษ จุดเริ่มต้นก็คือตนุจุดอ่าจุดสุดท้ายก็คือ ราศีมีนโอเคไหมครับแต่คุณเนี่ยเป็นราศีวินาศของดวงโลกดังนั้นเนี่ยจึงอิทธิพลส่ง อิทธิพลของโลกเนี่ยส่งส่งมาถึงเรานะครับเป็นภพวินาศแต่เราก็ได้อิทธิพลดวงโลกเป็นการเงินอ้าวคนราศีมีนยังโชคดีนะราศีกันกับราศีพิจิกเนี่ย คือขอพูดเรื่องราศีอื่นหน่อยนะบางคนบอกว่าอาจารย์พูดเรื่องอื่นทำไมพูดราศีอื่นทำไมอธิบายเปรียบเทียบนะครับจะได้เข้าใจนะคือควรจะฟังอะไรไว้มากนะครับเขาเรียกว่ารู้ไว้ให้มากเพื่อเราจะได้ไม่ต้อง ลำบากในภายหลังเราต้องรู้เรียนรู้ทุกอย่างนะครับสักวันหนึ่งมันต้องได้ใช้แหละเข้าใจไหมครับราศีกันเนี่ย เป็นภพ อริของดวงโลกนะครับอริของดวงโลกเพราะเป็นภพที่หกแต่ ดวงโลกเขาก็ส่งผลมาเป็นมรณะเหมือนกันของคนราศีกันโอเคไหมราศีพิจิก เป็นภพมรณะของดวงโลกส่งอิทธิพลมาเป็นมรณะแต่คน พิจิกจะได้รับก็เป็นภพอริเห็นไหมครับมันจะสลับกันดังนั้นกันกับพิจิกจะเหมือนกันเป๊ะเลย อันนึงมรณะอันนึงอริอันนึงอริอันนึงอันนึงมรณะอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาเนาะแต่คนราศีมีนเนี่ยเป็นภพ วินาศของดวงโลกหมายถึงทุกสถานภพมีสามราศีหนึ่ง สอง สามโอเคไหมแต่คนราศีมีนกลับโชคดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นแค่ครึ่งเดียวคือวินาศแต่คุณได้กระดุมพระเป็นดวงเมืองแปลว่าคน มีนเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าคุณหาเงินได้ง่ายบนโลกใบนี้ตรงไหนก็เป็นเงินเป็นทองแต่โชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่าช่วงนี้ดาวมฤตยูป้วนเปี้ยนอยู่ในทับตัวตนทับการเงินใช่ไหมครับแล้วก็ไปในเรื่องของสาชาแล้วกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดเพศภัยในเรื่องการเงินเนี่ยในรอบ จะบอกว่ามันรอบหลายๆปีเลยนะครับอ่ะนะครับกลายเป็นว่ารอบเจ็ดปีแล้วกันเพราะดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้เจ็ดปีเนาะในรอบเจ็ดปีคุณจะเริ่มอ่าโอเคขึ้นแต่คุณไม่วายราหูเนี่ยเป็นภพวินาศมาทำร้ายการเงินแปลว่ามีค่าใช้จ่ายอีกแล้วนะครับแต่ผมว่ามันมันไม่ร้ายแรงเท่ามฤตยูนะเพราะมฤตยูคือการพลิกผันหมายถึงอาเพศอาเพศเรื่องการเงินหมายถึงว่าอาจจะล้ม ล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือหมดเงินก้อนใหญ่แต่ว่าถ้าวินาศมันแปลว่าค่าใช้จ่ายเฉยๆก็ใช่ไหมครับอ่ามันยังมีผลต่อเนื่องนะอืมแต่ว่ามันไม่ได้แรงเท่าเดิมแล้ว และข่าวดี ประมาณสิบเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้แหละนะครับดาวราหูจะย้ายเข้ามาตัวตนแล้วนะครับการเงินคุณจะโปร่งโล่งไปเลยในรอบ แปดปีครึ่งโดยประมาณนะครับแปดปีถึงเก้าปีนะอ่ะนะครับก็กลายเป็นว่าคนราศีมีนหมดเคราะห์หมดโศกแล้วเรื่องการเงินเนี่ยจะไม่มีอีกแล้วโอเคไหมอ่านับถอยหลังเขาดาวเลยครับปีนี้หมดแล้วนะปลายปีนะโอเคไหมตุลาคมนะครับโอเคจบนะครับทีนี้อ่าด้วยการที่ภพวินาศเป็นตัวตนคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ราศีมีนเนี่ยผมเห็นหลายคนเลย เป็นคน เขาเรียกว่าอะไร อยู่สันโดษอะเป็นคนสันโดษเพราะวินาศเนี่ยมันหมายถึงสันโดษได้ด้วยหรือบางคนเนี่ยไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับเพราะวินาศแปลว่าต่างประเทศแดนไกลครับอ่ะแล้วก็หมายถึงว่าชอบเป็นคนที่ปกปิด ปกปิดตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบมีอะไรก็ไม่พูดอย่างเช่นแฟนคุณเนี่ยเป็นคนราศีกันหมายถึงว่าอ่านิสัยเป็นราศีกัน ชอบจู้จี้จุกจิกแต่ตัวคุณก็ชอบปิดบังไม่ชอบเปิดเผยไม่ชอบบอกหมายถึงว่า คือคุณเนี่ยมีทั้งนิสัยดีและนิสัยไม่ดีมันมีทุกคนแหละทุกราศีอันนี้หมายถึงว่าไอ้ไม่ได้ด่านะแต่อธิบายให้ฟังว่าคนราศีมีนเนี่ยข้อดีคือตัวเองมีปัญหาก็จะไม่ต้องบอกแฟนว่าเออมันจะมันจะเป็นอะไรก็ฉันรับเองอย่างเงี้ยครับเธอไม่ต้องมายุ่งหรอกเธอเธอก็อยู่ของเธอไปสบายสบายอ่าสุขสบายไปอย่างเงี้ยแหละฉันรับคนเดียวเองนี่คือข้อดีแต่ข้อเสียหมายความว่า มีอะไรก็ไม่พูดอ่ะกลายเป็นว่ามันมัน คบกันไม่ยืดไอ้คนราศีกันราศีพิจิกและราศีมีนเนี่ยมันดันเป็นภพทุกสถานะภพใน ดวงโลกจึงทำให้สามราศีนี้เป็นราศีอาภัพรักนะครับอาภัพรักหมายถึงว่าตัวคนนี้ก็ชอบพูดชอบถามชอบซักไซไอ้คนนี้ก็ชอบเงียบแล้วคุณคิดดูว่ามันจะเข้ากันได้ไหม ตามจริงมันเข้ากันได้นะแต่ว่าด้วยการที่นิสัยมันจะเข้ากันยากไม่ใช่ว่าเข้ากันไม่ได้จะเข้ากันยากนะครับแล้วสามราศีเนี้ยจะต้องแบบดูภพปัตตนิดีๆว่าปัตตนิเนี่ยมีดาวอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีดาวมีคู่ยากนะครับตัวผมเองภพปัตตนิก็ไม่มีดาวนะครับดังนั้นเนี่ยก็จึงมีคู่ยากจริงๆนะครับแล้วก็ใครที่ มีดาวบับเคราะห์เนี่ยเสาราหูมฤตยูเนี่ยพวกนี้พินทุบาททั้งนั้นนะครับหมายถึงว่าความรักเนี่ยวนไปเลยครับชอกช้ำไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่สมหวังนะแต่หมายถึงว่า ต้องใช้เวลาจำไว้นะครับใครที่ไม่สมหวังในรักสักทีใช้สติใช้ปัญญาอย่าอย่าใช้อารมณ์เพราะบางคนบอกว่า เรื่องของความรักเป็นเรื่องของใจจริงแต่ไม่ใช่เสมอไปเพราะว่าคุณใช้ใจคุณก็ผิดหวังตลอดถูกไหมอ่าดังนั้นเนี่ยใช้สมองนิดนึงนะครับให้คุณกลับด้านนะครับกลับมุมมองกับทัศนคติใหม่ให้คุณเนี่ยเลือกดีๆถ้ามันเข้าอีหลอบเดิมอย่าคบ ตัดไปเลยนะครับแล้วก็หาใหม่เพราะว่าไม่งั้นคุณจะไม่สมหวังอีกแล้วนะครับจำไว้ให้สลับกันไปนะครับโอเคทีนี้นะครับ โอเคใกล้หมดเวลาแล้ว อย่างนี้ครับ บอกแล้วว่าจะมาสั้นๆเนาะจะได้ไม่ ไม่ยืดเยื้อไม่ลำบากไม่เบื่อหน่าย ราศีมีนเนี่ยนะครับให้ระวังเรื่องของดาวบาปเคราะห์ให้ดี อาจารย์เนี่ยบอกไว้เลยอาจารย์ผมนะบอกไว้เลยว่ามีดาวเสาร์ดาวราหูดาวมฤตยูอยู่ในราศีมีนเนี่ยร้ายทั้งนั้นเพราะอะไรครับแต่มันจะลึกซึ้งนะครับก็ราศีมีนถ้ามีดาวบาปเคราะห์อยู่ในดวงชะตาเนี่ย ราศีมีนเนี่ย จะลึกซึ้งแต่ บอกไว้เลยนะฤกษ์สามฤกษ์ในราศีมีนเนี่ยเสียหมดเลยนะครับเราไม่ไม่ควรพึงมีดาวในราศีมีนแต่ถ้าเป็นลัคนาไม่เท่าไหร่นะครับยังพอลดหลั่นลงมาแต่ว่าลัคนาก็จะมีดาวเกาะฤกษ์พวกนี้อยู่นะครับอ่าฤกษ์แรกก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมคิดก่อน มันจะมีสัมมโนฤกษ์ราชาฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์อันดับแรกคือเพชฌฆาตฤกษ์ที่เป็นฤกษ์แตกอยู่หนึ่งหนึ่งอ่าประมาณสามองศานะครับเพราะว่ามันเป็นแค่หนึ่งระวางหนึ่งระวางคือสามองศานั้นเนี่ยสามองศาแรกเนี่ยใครเกาะอยู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่เพชฌฆาตเนาะก็คืออารมณ์แรงเป็นคนที่ใช้อารมณ์นะครับอ่าใช้อารมณ์ในทุกเรื่องเลยนะครับเพราะมันเป็นตนุไงก็เลยใช้เป็นคนชอบใช้อารมณ์นะครับ คือเป็นคนค่อนข้างรุนแรงนะครับเพชฌฆาตก็คือใจเด็ดใจขาดนะครับอาจจะเด็ดขาดก็คือพูดง่ายๆว่าตัดโชะได้ทีเดียวเลยนะครับประมาณนี้ เพชฌฆาตยังหมายถึงความ ความรุนแรงได้ด้วยนะอ่ะทีนี้สุดมามาอีกถ้าเป็นดาวบาปเคราะห์ยิ่งลายนะครับยิ่งดาวเสาร์เนี่ยยิ่งลาย อ่าผมเนี่ยมีดาวเสาร์เกาะเพชฌฆาตฤกษ์อืมผมจึงเป็นคนที่ตัดง่ายมากนะครับ คือหมายถึงว่าตัดทุกคนออกจากชีวิตได้ง่ายมากนะครับ กลางฤกษ์ว่ากลางราศีบ้างเป็นราชาฤกษ์ดูเหมือนดีเนาะราชาฤกษ์เนี่ย ก็คือเป็นฤกษ์ของผู้มีอำนาจใช่ไหมครับแต่มันเป็น คือมันมีเรื่องเล่าของฤกษ์อะนะครับมันไม่ค่อยดีมันราชาฤกษ์เนี่ยมันหมายความว่า อ่าเป็นคนที่ เหมือนกับโลภอะไม่พอนะครับเป็นคนที่ไม่พอในสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมีแล้วจะเอาอีกอย่างเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆมีแฟนเหมือนกันมี มีแฟนมีเมียหลวงแล้วจะเอาเมียน้อยอีกอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยจะได้เข้าใจเนาะ ไม่อยากพูดเลยแต่แต่ว่าต้องพูดให้เข้าใจเนี่ยครับมีสามมีสี่มีห้านี่ครับไปเรื่อยๆเนาะนั่นแหละก็คือมันไม่ค่อยโอเคเพราะว่ามันมันเหมือนความโลภเกินไปจะนำสู่ คือจะนำไปสู่ความวิบัติของชีวิตนะครับสุดท้ายก็คือซัมมโนเลิกฟังดูก็ดูดีนะซัมมโนเลิกดาวร้ายเข้ามาก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่แต่มีฤกษ์แตกอยู่ด้วย ฤกษ์แตกหมายถึงอ่านวางสุดท้ายนะครับผมเคยเห็นมีคนเกาะนวางเนี้ยเยอะอยู่นะครับก็คืออย่างเช่นคนที่เกิด เดือนมีนาคมอ่ะกำลังจะเมษาประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับจะอยู่ปลายราศีพ่อผมเนี่ยมีอยู่ปลายราศีเลยนะครับแต่ผมไม่เคยดูนะแต่พ่อบอกประมาณเนี้ยอ่ะกลายเป็นว่า มันกำลังจะไปราศีเมษน้ำกับไฟมันไม่เข้ากันอ่ามันถูกตัดเป็นเป็นฤกษ์แตกนะครับดังนั้นเนี่ยให้ระวังมากๆสำหรับฤกษ์แตกแต่ว่าสุดท้ายสมโนฤกษ์เนี่ยหมายถึงว่า มัน มันเป็นจุดสิ้นสุดหมายถึงว่าบางทีอ่ะมันจะเกิดเรื่องเลวร้ายแล้วทำให้เราไปสู่สิ่งที่มันเป็นบวชอ่ะการบวชเนี่ยหมายถึงว่าบวชตลอดชีวิตอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยได้เหมือนกันเนาะยังไงก็ต้องระมัดระวังดีๆสำหรับคนที่มีดาวเกาะในราศีมีนเนาะประมาณนี้ครับราศีกุมก็ยังไม่ดีเหมือนกันเนาะประมาณนี้ครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ